สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อมและเพจ Pen House เช่นเคยนะคะ ถ้าใครกำลังมองหาบ้านเดี่ยวในย่านนิมิตใหม่นะคะ ต้นๆใกล้ๆมีนบุรีแล้วก็ต้องหลังนี้เลยค่ะ อ้อมรีโนเวทไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นบ้านที่อยู่ในโครงการหมู่บ้านพนาสน8ค่ะ ตั้งอยู่ถนนนิมิตใหม่ 12 นะคะ เข้ามาดูข้างในกันเลย บ้านหลังนี้นะคะ ด้วยโครงเดิมเนี่ยเขามีหลังคาโรงรถให้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็จะมีความคงทนมากเลยก็เลยยังคงเก็บไว้ แล้วก็ปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหลังเลยนะคะ แล้วก็เราสามารถจอดรถในบ้านตรงนี้ได้ 2 คันกันเลยค่ะ สบายๆเลยนะคะ ด้านข้างนี้ยังมีทั้งโซนที่อ้อมทำไว้สำหรับทำสวนให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เทพื้นปูนให้ปูกระเบื้องให้แล้วเรียบร้อยทางฝั่งนี้ให้ด้วยค่ะ เข้ามาดูด้านหลังกันเลย ตรงนี้เลยค่ะก็จะมีโซนค่อนข้างเยอะนะ มีห้องเป็นห้องน้ำด้านนอกตรงนี้นะคะ1ห้อง เข้ามาเลยค่ะ นี่เลย มีห้องน้ำไว้ถ้าแขกมาบ้านแล้วเราไม่อยากให้เขาเข้าไปยุ่งในบ้านเนาะ หรือว่าแบบใครมาขอเข้าห้องน้ำเนี่ยเราอาจจะแบบให้ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นห้องน้ำแม่บ้านก็ได้เช่นกัน ส่วนประตูตรงนี้ก็คือเป็นห้องนอนแม่บ้านนะคะ หรือว่าจะเก็บเป็นห้องเก็บของก็ได้ เป็นห้องเล็กๆเนาะ ถ้าใครมีแม่บ้านก็ให้นอนห้องตรงนี้ได้เลย ส่วนตรงนี้เป็นครัวที่ทะลุไปในบ้านนั่นเองค่ะ ก็ถ้าใครทำครัวอยู่แล้วอยากจะออกมาข้างๆนี้ เราออกมาซักผ้าหรือว่ามาใช้พื้นที่ใช้สอยตรงนี้ก็ออกทางหลังบ้านได้เช่นกันค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะยังคงมีสวนให้เช่นกันค่ะ นี่เลย เป็นสวนโซนด้านข้างนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นทางเดินที่อ้อมเทปูนไว้ให้นะคะ เทปูนไว้แล้วก็ข้างๆนี้เราสามารถปลูกต้นไม้ได้นะ เพราะว่าวางแค่ หินกรวดไว้ด้านบนเฉยๆ เราสามารถ ขุดออกมาแล้วก็ทำสวนตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็คือหล่อกับที่ไว้ให้แล้วนะ ซึ่งทางตรงนี้นะคะ ยาวมาถึงด้านหลังตรงนี้เลย แล้วก็มีทางข้างๆตรงนี้ให้เราออกมานั่งชมสวนได้ด้วยนะคะไปทีนี้เราไปดูด้านในกันแล้วนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ประตูหน้าต่างก็เป็นอลูมิเนียมเรียบร้อยค่ะ พร้อมกับตรงนี้ฝ้าเราทำฝ้าให้ใหม่นะ เป็นฝ้าฉาบเรียบแล้วก็ทำเป็น ไฟซ่อนให้ด้วยนะคะ ดูหลังนี้ก็มีความโค้งเหมือนกันนะ ช่วงนี้จะแบบ ชอบความโค้งเป็นพิเศษนะคะ มาต่อกันเลยค่ะ ข้างล่างนะคะ มีห้องนอนข้างล่างให้ด้วย ห้องนี้เลย 1 ห้องนะคะ มีพื้นที่สำหรับใครที่มีคุณพ่อคุณแม่อายุเยอะเนาะ แล้วท่านไม่สามารถเดินขึ้นไปบนบ้านได้เนี่ย ก็ให้ท่านนอนตรงนี้ได้ค่ะ มาเรามาต่อกันเลย ถัดมาตรงนี้นะคะ เป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งโครงการนี้เขาทำระบบไว้ให้ก็คือมีโถ ปัสสาวะของผู้ชายด้วยนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็เป็นห้องน้ำตรงนี้ให้นะคะ นี่เลยค่ะ ถัดไปนะคะเป็นครัว ก็คือแบ่งห้องมาตรงนี้เป็นครัวได้อีกอันนึง ก็คือถ้าสมมติว่าใครอยากวางโต๊ะทานข้าวไว้ตรงนี้ก็มีพื้นที่พอสมควรนะคะ พร้อมกับทำเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ไว้ให้ด้วยนี่ ตรงนี้ก็ยังมีเคาน์เตอร์บาร์ที่มีความโค้งอยู่นะคะ ให้ทางยาวเลย แล้วก็ครัวเนี่ยก็ทำเต็มตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ก็คือเป็นให้หน้าต่างให้มีแสงเข้ามาภายในครัวนั่นเองค่ะ แล้วก็เคาน์เตอร์อันนี้ก็ทำให้ใหม่เนาะ ก่อขึ้นมาเป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนค่ะ แถมเตาแก๊สแล้วก็เครื่องดูดควันไว้ให้เช่นเคยค่ะ ส่วนทางด้านโน้นเป็นประตูที่ออกไปด้านข้างเนาะที่ให้ดูตอนแรกแล้ว แล้วก็ถ้าใครอยากซักผ้าในบ้านเนี่ยมีเครื่องซักผ้าตรงนี้ไว้ให้นะคะ มีท่อน้ำทิ้ง มีก๊อกน้ำแล้วก็มีปลั๊กไฟให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันต่อก่อนที่จะไปด้านบนนะคะ ตรงนี้ประตูนี้ดูเหมือนสูง แต่ไม่ต้องตกใจนะ เป็นห้องเก็บของใต้บันไดนี่แหละค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ใต้บันไดเขาค่อนข้างสูงเนาะ เราก็จะแบบ มีพื้นที่ในการเข้าได้ง่าย ๆนะคะ นี่เลยได้พื้นที่ถึงด้านในตรงนี้เลย ตรงนี้เลยค่ะ เราพาชมด้านล่างหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวอ้อมพาขึ้นไปดูห้องด้านบนนะคะ ข้างบนมีทั้งหมด 3 ห้องนอนด้วยกัน มีด้านหลังตรงนู้น 1 ห้องนะคะ แล้วก็มีตรงนี้ 2 ห้อง พร้อมกับห้องน้ำตรงนี้ห้องหนึ่งค่ะ เรามาดูห้องนอนตรงนี้ก่อน อันนี้เป็นห้องนอนที่ 1 นะคะ ก็ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะ นี่เลยกระเบื้องอันนี้เราก็ปูให้ใหม่หมดเนาะ ไปดูห้องนอนที่ 2 ค่ะ ห้องนอนที่ 2 ก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นห้องที่สามารถเชื่อมกับห้องน้ำชั้นบนได้ด้วยนะคะ ทางฝั่งนี้เลย นี่ เราเชื่อมห้องน้ำข้างบนด้วยวิธีนี้นะคะ ก็ตรงนี้เป็นโซนอาบน้ำฝักบัวค่ะ แล้วก็ ยาวไปตรงชักโครกตรงนี้ แล้วเราก็สามารถออกมาตรงนี้ทางโถงบันไดด้านหน้าได้เลยนะคะ ส่วนห้องสุดท้ายห้อง master เข้าไปดูกันค่ะ ห้อง master นี่จะใหญ่มากๆเลย นี่เลยค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวให้ด้วยนะคะ ห้องน้ำในตัวจะอยู่ทางนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำห้องที่3เนาะ เป็นห้องส่วนตัวของสำหรับห้องนอน master นะคะ มีโถปัสสาวะของผู้ชายให้ด้วยทางนี้นะคะ แล้วก็แบ่งโซนแห้งโซนเปียกมาตรงนี้ได้เลยนี่ ตรงนี้เป็นฝักบัว นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยตัวบ้านของเดิมเนี่ยเขาจะเป็นระเบียงธรรมดาเนาะแล้วก็ ต่อเติม ตรงนี้ก็เลยต่อเติมออกมาให้เป็นโซนนั่งเล่นจิบกาแฟอีก โซนหนึ่งค่ะก็คือถ้าสมมติว่าแบบตอนเช้าเรายังไม่อยากลงข้างล่างเราก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเวลาแขกมาตอนเช้าก็มองจากตรงนี้ได้เลย ถ้าใครสนใจบ้านหลังนี้นะคะมีเนื้อที่ทั้งหมด63ตารางวาค่ะมีห้องนอนทั้งหมด4ห้องนอนค่ะมี3ห้องน้ำข้างในบ้านแล้วก็มี1ห้องน้ำข้างนอกมีห้องนอนแม่บ้านข้างนอกอีกห้องหนึ่งก็ถ้านับรวมๆแล้วก็จะเป็น5ห้องนอน4ห้องน้ำนั่นเองค่ะสามารถจอดรถได้2คันนะคะในโครงการพนาสน8นิมิตใหม่12ค่ะถ้าใครสนใจบ้านหลังนี้อยากติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือว่านัดเยี่ยมชมนะคะก็โทรมาได้ที่เบอร์และไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีทีมงานตอบให้ค่ะสำหรับวันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ